สวัสดีครับ วันนี้ มีโอกาสได้พาเกษตรกรทุกท่านมาชมวิถี ชีวิตชาวนาดั้งเดิมแบบบ้านๆเรานะครับ
อ่า
ตรงนี้เป็นการถกกล้าเพื่อจะนำไป ดำปักดำอีกแปลงหนึ่งนะครับ
อืมลองสอบถามหน่อยครับว่า สื่ออะไรยังไงไปปลูกกันได้ยังไงสวัสดีลุง
นรัตสัมภาษณ์หน่อย
<laughs>
<laughs> ขอรบกวนเวลานิดนึง
อ่า ถามเลยครับ
นี่เจ้าเอาไปดำข้างไหนครับเนี่ย
โนนสูง
อืม
โนนร้านนู่นนะ
นั่นแหละบ้านเพชรนอง
อ๋อ
อันนี้บ้านบุอันนี้บ้านเพชรตะวันออก
อืม
อ๋ออันนี้เขตบ้านบุนะ
อ๋อบ้านบุตำบล
อ๋อ นี่
ดำอยู่บ้านเพชรก็
น้ำอยู่ฝั่งบ้านเพชรน้ำมันอยู่นี่
หมู่หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เที่ยวไปดำทักไร่เขาเนี่ย
มันสักไร่ก็กลัวเลยแหละ
อ๋อ
มันไร่ ไร่สองงาน
ไร่สองงาน อันนี้เขาอะไรครับเขาหอมเนี่ย
หอมมะลิจ้ะหอมมะลิ
เขาหอมมะลิ
หอมมะลิ
เขาหอมมะลิ
หวานทั้งวันเหรอเนี่ย
เดือนหนึ่งพอดี
เดือนหนึ่งพอดี
ได้เดือน ได้เดือนหนึ่งพอดีเลยนี่ต้นเดือนเลยเนี่ย
ต้นแข็งดีไหมเนี่ย
แข็ง
แข็งดีนะ
แข็งอยู่
ปีนี้คือที่พากันดำนาหลายอยู่ดำนามาเร็ว
หน้ามันมามากหวานก็ไม่จบ ก็เลยต้องวางกล้าไว้ไปดำ
<laughs> ไอการไอเขาเรียกอะไรไอถอนกล้าเนี่ย
ถอนกล้า
ถอนกล้าก็ต้องทำแบบนี้เสมอใช่ไหมต้องใส่นาตีนป้าบป้าบยังไงเนี่ย
นั่นเลย ต้องใส่นาตีน
จ้า
แล้ว
ตี
เขามีวิธีการแบบอื่นไหมครับ <laughs> ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ดูมาไม่เคยมีใครเอาวิธีการแบบนี้
เรียนดูเขาก็ตีคือกันบ้านคือกัน
ใส่นาตีนเนี่ยป้าบป้าบ <laughs> อันนี้น้ำฝนมาก็ มันเราผันน้ำเข้ามาไหมหรือว่ามันมาตอนนี้ไหม
เขามาแต่เมือง
น้ำมาจากเหมือง
อ๋อ
มาแต่เมือง
เรา
ดูมา พอดีฝนตกดาก็เลยอยู่ได้
แต่ อืม
พอดีเลย
โอเคอ๋อเราต้องหันทางออกเนาะเดี๋ยว
หันเหลี่ยม
หันเหลี่ยมโอเคเอาลองวัดให้ดูพันสัก
หันเหลี่ยม เออ
เอาจากช้าเด้อช้า <laughs> ช้าโอ้โห
หันเหลี่ยมเออ
อย่าไปยืนข้างหลัง
<laughs> ยืน ข้างหน้าก็โดนข้างหลังก็โดน <laughs> ต้องยืนข้างๆ <laughs> อันนี้คุณลุงอะไรครับ
คือลุงนัด
ลุงนัดเนาะพาแม่บ้านพาลูกหลานมาดำนาก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านอะไรครับเนี่ยบ้านบุเนี่ย
บ้าน
แต่ลุงคนบ้านบิงเนี่ย
อยู่บ้านบูนี่แหละ
บ้านบุอ๋อบ้านบุตำบลบิง ไป ไปดำกับบ้านเพชรเนี่ย
บ้านเพชรหมู่หนึ่ง
มีที่ทางหลายไปเลยครับลุง
ทั้งนู้นมีอยู่ได้ก็กลัวนอกนั้นมีอยู่แต่ทั้งนี้
อืม ปีที่แล้วน้ำดีก็คงจะได้หลายอยู่เนาะ
ปีที่แล้วได้ดีอยู่ ปีหลายนี่ก็ซื้ออยู่ปีนี้แหละน้ำมันมาเร็วโพด
อืม อืมเดี๋ยว
ท่วมก็เลยต้องหวานกล้าไปถอน
มีผลปลายปี
<laughs> ครับ
ดำ
โอเคครับวันนี้ก็มาดู ก็
กล้าเนี่ยเขาเรียกเป็นอะไรเป็นกำเนี่ย
เป็นกำ
ตรงนี้เขาเรียกเป็นอะไรเป็นกำแล้วเป็นอะไรเป็นครอบ
เป็นร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อย
เป็นหกเป็นร้อย
ถ้ามีมาคนขอถามชื่อลุงขายไหม
โอ้ยมันจะไม่พอเดี๋ยวนี้ของเจ้าของ
นี่ปกติเขาขายกันหนึ่งไหมครับ
ก็ขายปีบหนึ่งก็วานนึงเลยเขาขายปีบละ1,500น่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่นะ
โอ้ยเป็นกำเนี่ยนะ
เป็นกำขายเขาขายกันหนึ่งไหม
เขาขายกำละ5 บาท
อ๋อ
เดี๋ยวที่ลองเอาไปดูตลาดวันจันทร์ดูสัก
<laughs>
ตลาดบ้านเองไงตลาดบ้านบิงไงเนี่ย
ลองตลาดวันจันทร์เนี่ย วางขายตลาดวันจันทร์
<laughs> อ๋อตลาดโนนสูงอันนี้ เพราะว่าลุงเขาท่าเดียลุงผมเสนอเฉยๆนะ ลองไปวางจัก10 กำด้วยเนี่ยถ้ามีคนเขาท่าติดต่อได้ลุงก็มาหวานเนี่ยหวานเข่าขาย <laughs> เนาะเขาท่าดีนะ
ถอนออกเมื่อที่หวานอีก
เออ
ถอนออกเมื่อที่หวาน
ลองทำดูสิดีทำตาม
เนาะ ลองดูด้วยครับเผื่อใครสนใจ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็
อ๋อหนึ่งกรัม กี่กรัมนะครับครบ
สี่
กี่กรัมนะครับหนึ่งครบ
เอาปุ๋งหนึ่งมัน8 40 กรัม
อ่า
บ้านเองเขาเรียกเป็น
ปุ๋งหนึ่ง40 กรัม
ปุ๋ง80
สองปุ๋งก็80
แต่ลงไปทั้งเขต ไปทั้งไหนเขาว่าเขานับเป็นร้อย
อ๋อนั่นเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยกรัมมันใช่ไหม
อ่า
นั่นแหละ
อ๋อ
บ้านเองเนี่ยเขาเรียกเป็นหนึ่งครบสองครบ สามครบสี่ครบ ห้าครบ
ไปแล้วจะได้ทำได้ผลประมาณนี้
20 กรัม
อืมเก่ง
ครบหนึ่งนี่กี่กรัมนะ4 กรัม
สี่
เออห้าครบเป็นหนึ่งปุ๋ง
น้ำโนสูงหน้า
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ที่พูดมาเนี่ยไม่รู้นะผม <laughs> อะไรกันเนี่ย
สักจะไม่แม่นเฮีย
เป็น เป็นคำโบราณ <laughs> อ่ะครับวันนี้ก็มาสู่จากครอบครัวคุณลุงอะไร
แบบโบราณบ้านเอง
คุณลุงจำรัดครับลุงรัด
ลุงจำรัดน้องกุอะไร
ครับ ลุงรัด
ลุงรัดลุงรัด
ครับรัด
ลุงนัด
ลุงนัดลุงนัดลุงนัด
ลุงนัดนามสกุลอะไรครับนางลุง
แจกกลางครับ
แปรกลาง
แจก
แจกกลางกับ
ลุงนัดแจกกลาง
ครอบครัว มาถอนกล้านะครับถ้าจะมีคนที่ต่อซื้อเป็นกำแบบนี้5 บาทขายไหม ผม
ตลาดจันทร์มีขาย
จะโฆษณาขายให้ครับลุงขายอยู่เนาะ ขายเนาะโอเคครับ
ขายแต่ว่าขายกำหนึ่ง
ขายคำเดียวเอา จะขายทำไมคำเดียว เขาติดต่อมาลุงก็ขายวันหลังอาจจะทำเนาะโอเคครับขอบคุณลุงนัดแจกกลางบ้านบุขอบคุณมากครับลุงครับสวัสดีครับครับครับร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับ
ครับลุงนัดแจกกลาง
<laughs> อ่ะเราไปกันต่อครับ
ครับครับ